ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้กลับมาอยู่กับ Hytale อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวนี้ผมว่าจะไปแบบลงดันลงอะไรหาของหน่อยนะครับ เนื่องจาก อี พี แรกเราเน้นสร้างบ้านเยอะไปนิดนึง ก็เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับผมแรกผมคิดว่าดาบเราอันเดียวไม่รู้จะพอไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองทำมีดคู่ไปดูแล้วกันนะ อันหนึ่งปั๊บ อันนี้ยังเป็นของหินอยู่นะครับ เราน่าจะได้แบบมีของอื่นใช้บ้าง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา craft ธนูไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ไงเหมือนกัน craft ธนูก็ต้องมีลูกด้วยเนาะ เออเรามีของเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นผม craft ไปเลยเยอะๆ ลอง test ธนูหน่อยดิ มีอะไร test ไหมนกเป็ดน้ำ นกฮูกเหรอ นกฮูกมาตอนนี้เหรอ what the heck เดี๋ยวเราลองลากกระต่ายดูนะฮะ แต่ไม่ใช่แกนคลิกขวาเหรอ คลิกขวาเป็นเรียกเป็นบล็อกปกตินะอาจจะต้องคลิกซ้าย อ่า คลิกซ้ายค้างนะครับ ยิงโจ๊ะ อ่า <laughs> ก็ว่าแล้วว่าไม่โดนนะ โอเค เราเก็บลูกได้ไหม ลูกเป็นแล้ววะ เก็บไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> รีวิวไม่ได้หรอ ถามจริง หายไปเลย <laughs> โอเค งั้นผมว่าอาจจะต้องคราฟลูกเพิ่มมึงเนี่ย โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปสำรวจกันเลยดีกว่านะครับ แต่ผมจำได้ว่าตรงนี้มันมีถ้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวลองลงไปดูไหมว่าข้างล่างมีอะไร น่าสนใจจริงๆโอเคเดี๋ยวที่จะถือทอชนะครับ เพราะว่ามันน่ากลัวมาก ข้างล่างนี้มีอะไรครับ เห็ด ผมพยายามเก็บทุกอย่างแล้วกัน มีใครเดินนะ มันเหมือนถ้ำแบบ Minecraft สมัยก่อนในแร่แร่เหล็กนะ อย่างน้อยเราเก็บเหล็กไปทำชุดเกราะก่อนก็ดี ผมว่าอุ้ยมีดิสตง deepstone ลองขุดไปก่อน อ้าว ขุด deepstone ได้หิน <laughs> อุ้ยมีหัวกะโหลกอ่ะ ขึ้นเลยได้ไหมทุกคน <laughs> ผมลืมเตรียมธนูว่ะ ผมหลงทางแน่เลยอ่ะ ปักดินไว้ก่อนเพื่อไม่ไม่หลงทาง <laughs> โอ้ดูเต็มเลยอ่ะ มันต้องมี มันต้องเป็นรังอะไรแน่ๆ อีกอย่างหนึ่งที่ดีคือ stack มันหนึ่งร้อยนะฮะแล้วทำให้เราแบบว่าไม่ต้องของเต็มบ่อยๆ เพราะผมเดินไปก่อนแล้วกัน เดินไปแบบ เอาให้สุดทั้งทางอะ เอาให้สุดทั้งทาง อุ้ยทำไมมันเหมือน infinity เลยวะ มันไปเรื่อยๆเลยอะ อุ้ยทางแยกเยอะด้วย อุ้ยนั้นมีอะไรครับเราสว่างสว่าง อุ้ย อ๋อเห็ด น่าจะแสงเห็ดนะฮะเอ้ย วัด ผมว่าท็อตหมดก่อน <laughs> เอามาน้อยซะด้วย มันจะมีสิ้นสุดไหมทุกคน ผมยังไม่เจอมอนเลย อ๋อมี <gasps> ขอบคุณที่มีสิ้นสุด เราก็ใช้เทคนิคเดิมนะ ก็คือขุดแร่ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็อุดทางซะ จะได้รู้ว่าตรงนี้ตันแล้ว น่าจะอิ่มหนำสำราญเลยแหละสำหรับแร่โอเค เรากลับมาโถงอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ผมลืม <laughs> ผมลืมไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทางนี้เราก็อุดไปเลยนะ เป็นหลักฐานว่าเรามาแล้ว อันนี้ก็คือทางกลับเนาะ โอ้โห แล้วมันมีแยกแบบแยกซับซ้อนนะ เอานี้ทำเป็นทางกลับไปก่อน ปั๊บ อ่า นี่ทางกลับนะ เดี๋ยวเราเมื่อกี้ซ้าย ซ้ายดี เราไปขวาบ้าง อุ๊ย มันดูกว้างไกลมากเลยอ่ะ ผมกลัวหลงอ่ะ อ้าย มันหลงแน่เลย นี่บล็อกอะไรฮะ เฮ้ย อันนี้บล็อกแปลกๆ เฮ้ย มันเชื่อมกับข้างนอกเหรอ โอ้โห ออกมาข้างนอกแล้ววะ ทุกคน อ่า บ้านอยู่นู่น ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ผมว่าตรงนี้เราปิดไปก่อนได้ เพราะว่าเวลาอยู่ข้างนอกเราจะได้เห็นว่าโอเคทางนี้เข้ามาแล้ว มันต้องมีทางแบบไปทางนู้นแบบดีๆให้แน่แต่ตอนนี้ท็อตเราจะหมดนะฮะผมว่าเดี๋ยวเราอ่า fall back ก่อน <laughs> ถอยถอยถอยไอ้แยงมุมนี้แยงมุมไม่ติด slow เหรอเนี่ยผมชอบระบบแบบการขุดมาก เพราะว่ามันสามารถขุดทุกบล็อกได้พร้อมกันโอเคผมว่าท็อตเราจะหมดนะครับ เดี๋ยวเราเอาแค่หมดนี่ก็พอละ เฮ้ย มันมันวนมันวน โอเคงั้นอันนี้เดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับ ลอง test ดูว่าทางกลับเรากลับได้จริงปะ โอเคกลับได้จริง ตอนนี้เราได้ผลประกอบการมาเยอะเหมือนกัน ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า นะเอ้ยตอนเราค่อยเราขุดเยอะนะ ก็ได้เหล็กกับ copper มานะครับ เดี๋ยวลองหาดูว่ามันเผาได้ไหมมันน่าจะเผาได้แหละ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองทำ furnace ดูนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะอาจจะใช้สามอันอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเตาเกมนี้มันเป็น โอ้โหอันเบลเลอร์เลย <laughs> อ่ะลองเผาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมคิดว่ามันอาจจะต่อกัน นี่ต่อกันไม่ได้ อ่ะเผาอันเดียวก่อน อ่าผมไม่แน่ใจว่าโอเค เดี๋ยวต้องใช้เชื้อเพลิงนะฮะสมมติผมใส่ stick เป็นเชื้อเพลิง ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าดีเท่าไหร่แต่เราไม่เจอถ่านเลยเนาะมันน่าจะมีถ่านปะแล้วเราก็ลองเอ่อเผาเหล็ก อ๋อต้องกด turn on ด้วย เอ๊ะเราเผาสองอันได้เลยเหรออ่ะลองเผาดู อ่ามันเผาซ้ายนะครับเดี๋ยวดูดิอุ้ยสวยอะไฟสีแดงเอาว่า ไม่ใช่แบบแสงเฉยๆอ๋อได้เหล็กแล้วอ๋อคือเผาเผาไม้ได้ charcoal ด้วยแล้วก็ได้ได้ผลผลิตด้วยนะแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ อ๋อถูกแล้วโอเคก็คือเราได้ charcoal มาใส่แบบนี้อีกรอบได้ปะอาจจะได้นะแต่ต้องรออาจจะรอไม้ก่อน โอเคก็เดี๋ยวเรารอเผานิดนึงนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องขุดห้องให้มันเขาเรียกอะไรวางเตาเผาได้เยอะๆนิดนึงโอเคตอนนี้เราก็จะวางได้สามอัน อ่าเป็นโซนเตาเผานะครับไอ้รูตรงนี้ก็อุดไว้ก่อนโอเคได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้วเดี๋ยวลอง เดี๋ยวนะมีอัปเกรดด้วยเหรอ tier หนึ่งมีแร่อะไรบ้างอ่ะสีเขียวคืออะไร emerald กับอะไรเพชรอ่ะคือตอนนี้มันเผาเหล็กครบจำนวนแล้วนะติ๊กถูกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาออกแล้วก็ ใส่อันนี้ มันจะได้อัพเวลทุกเตาอ่า genius ไหมนี่ไม้ผมเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอ่าเดี๋ยวผมลองเอา charcoal มาใส่อีกอันหนึ่งที่ได้ปะ อุ้ยนี่ไงได้แล้วก็เอา copper ใส่ไป ไปหน่อยนี่เป็นแบบวัฏจักรโอ้โหอยู่ตรงนี้รู้สึกร้อน <laughs> ผมอยากรู้ว่าเหล็กอ่าเหล็กเอามาทำอะไรได้บ้างโอ้มันมีหลายอย่างก็คืออ่าเหล็กเนี่ยต้องมีหนังด้วยนะครับในการทำอุปกรณ์แต่เราอาจจะทำ copper ได้อยู่มันใช้ไฟเบอร์นะครับแต่ของเหล็กมันดันใช้ leather ใช้หนังทอเรียมทอเรียมก็คือไอ้เขียวๆที่มันขึ้นในเตาเมื่อกี้นะส่วนน้ำเงินสีฟ้าโคบอลต์เหรอ mithril โอ้โห อุปกรณ์เยอะจริงแล้วก็มีอะไรเนี่ยรถรางมี dummy เหรอเฮ้ย dummy คืออะไรอ่ะน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวผมลองทำ dummy ไหมเฮ้ยผมลองเฮ target ดีกว่าไหนๆแถวนี้ก็ไม่มีเป้าแล้วเอา นี่ลองดูดิ เก็บ เก็บไปได้ เสียฟรีอีกแล้วโอเคประเด็นคือชุดเกราะฮะตอนนี้ ตอนนี้ที่อยากได้คือชุดเกราะ ชุดเกราะทำไงครับผมอุ้ยทำไมมันหมอกหมอกลงเหรอ หมอกลงหมอกลงปิดตัวน่ากลัวไอ้มี repair kit ด้วยทุกคนอันนี้น่าจะเอาไว้ซ่อม item ที่มันพังนี่เหรออุ้ยแต่ว่าต้อง workbench ต้องเป็น tier สองก่อนอ่า workbench มี tier เหมือนกันเราต้องไปหา copper ให้ครบนะครับกับอ่า scrap เราต้องไปล่าตัวอะไรสักตัวทุกคนเอ่อมีอะไรให้ลองอาวุธสักหน่อยไหมโมชิโมชิอ๋อตัวนี้ drop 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 อะไรเน้นไหมฮะไม่ไม่น่า drop รู้จักเอ๊ะมันขึ้นมาทำอะไรบนน้ำอ่าขอเก็บทรัพยากรหน่อยนะครับเฮ้ยเจอแล้วเจอเป้าซ้อมแล้ว ถือ torch ซะด้วยเป้านิ่ง เฮ้ยเป้านิ่งเรืองแสงเอ้ยสามสามนัดตายเท่านั้น มีไหม linen scrap อุ้ยได้ linen scrap แล้วเฮ้ยผมว่าเราเราสู้หมีได้แล้วผมว่าเราอาจจะต้องหาหนังจากหมี <laughs> อุ้ยแมงมุมแมงมุมก็ต้องจัด มันยิงวิถีโค้งนิดนึงนะธนูนี้ ผมว่านี่แหละอาชีพหลัก archer แมงมุมงงเอ้ยเจอหมีเดี๋ยวนะแมงมุมทำอะไรวะ เอ้ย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 มันพ่นอะไรอ่ะอ่าติดพิษเหรออ่ะ ติดพิษเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน regen regen สู้ regen สู้ติดพิษที่เอื่อยเฮ้ยผมลองล่าหมีดูดีกว่าขออนุญาตล่าหมีนะ เอาไหมเยอะเยอะเยอะ ขอหนังหน่อยอย่าโกรธกันเลย อ้า โดน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรอะ skill มี skill กด Q เออ ลืมชาร์จ โอเค อุ้ยถึกอยู่ได้ได้แล้วได้เนื้อ heavy hide อ๋อถ้าเป็นสัตว์ใหญ่จะได้เป็นเป็นหนังแบบ heavy ยังไม่ได้ลองใช้ skill มันหมีมันวิ่งเร็วอยู่นะ มา เอาจริงแล้วรอบนี้ อืม เดี๋ยวมันมีมีหลายตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเรียกเพื่อนมันเรียกเพื่อนเรียกเรียกเพื่อนเอ้ย เอ้ย อ่ะเกมมันน่าจะเกิดใหม่เรื่อยๆนะไม่เป็นไรถือว่าเป็นแหล่งฟาร์มชั้นดี ถ้าถ้าไม่ตาย หมอ ปังเก้าเก้าเก้า ก็คือเหมือนเหมือนยิงสามนัด damage เท่าสามนัด เฮ้ยวิ่งหลบสไลด์ยิงฮึบวิ่งหลบสไลด์ยิง โอ้โห หมีมันเอาเรื่องกันนะ <laughs> อ่าหมูอยากรู้เหมือนกันว่าได้อะไร หมูมันดูตะมุตะมิอาจจะน่าสงสารนิดนึงแต่ว่ามันต้องใช้เอ้ยเดี๋ยวมันขวิดได้ด้วย ไอ้ อย่าขวิดอ๋อมัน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 ถีบมันถีบอืมอืมจะออกมุมข้าง medium โอเค โดน headshot มันดำน้ำได้ด้วย <laughs> ดำน้ำได้เหรอ เอาเฮ้ยว้าวอืมโดนโดน Lion's Cap มาแล้ว โอเค กลับบ้านไปลอง craft ของดูนะฮะ จริงๆผมอยากปลูกข้าวโพดนะเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันปลูกผักยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง ตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดปลอดภัยได้ก่อนนะผม ชุดเกราะต้องมีนะ โอเคทุกคนผมเห็นว่ามันมีไอ้แคมป์ไฟนะ ผมคิดว่ามันอาจจะเอามาทำกับข้าวหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองวางดู ปึ๊บ อ่า อ่าใช่นะฮะนี่ เดี๋ยวผมจะลองแบบ ย่างเนื้อสักหน่อยไหม โอเค รู้สึกว่าแต่ละอันมันจะ buff ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ได้ regen หนึ่ง อันนี้จะได้ regen หนึ่งกับอ่า boost หนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ได้ถ่านเหมือนเดิม อันนี้คือคุ้มมาก แล้วก็ตอนนี้เหมือนเราจะอัปเกรด workbench ได้แล้วนะครับ แล้วก็โอเค กดอัปเกรดได้เลย ปั๊บ ตุ่มโจ๊ะ ตุ่มโจ๊ะ ได้ออกมาเป็น ปั๊บ tier สอง เรียบร้อย ว่าแต่ tier สอง หุ้ย มีปลดล็อกอะไรมาเต็มเลย Armorer Workbench นะครับ craft ทันทีนะ ผมต้องการชุดเกราะมาปกป้องร่างกายอย่างด่วนที่สุด มีอะไรอีกฮะ มี Blacksmith Anvil ตีบวกเหรอ มี Chef Stove อันนี้ทำอาหารเหรอ ไม่แน่ใจ Farmer เอ้ย อันนี้ก็ต้องการ อันนี้ต้องการด่วน Salvager นะครับ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร อาจจะทิ้งขยะนี่เหรอ Furniture นะฮะ Builder Builder อันเดิม แล้วก็มีหนัง เกี่ยวกับหนังอะไรสักอย่างอะลองมาดู แต่โต๊ะมันเยอะจัดจนผมจะวางยังไงวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองวาง Armorer ดูก่อนนะครับ Armorer ชุดเกราะ อันนี้จำเป็นสุดๆ ปึ๊บ นี่แหละที่ต้องการ ใช้แร่ค่อนข้างเยอะนะฮะ เรา อ๋อ แร่เราน่าจะหมดแล้ว น่าจะต้องไปขุดเพิ่ม โอเค ส่วนไอ้ Farmer Workbench อันนี้เดี๋ยวมาวางข้างนอกแล้วกันนะ น่าจะทำฟาร์มตรงนี้ อ่า สักแถวๆนี้แล้วกัน อ่า อืม มีอะไรบ้าง จอบเหรอ มีจอบ มี บัวรดน้ำ มีถังน้ำด้วย ต้องใช้อะไรอ่ะ โอ้โห มันใช้เหล็กซะด้วย แค่เรารดน้ำได้ไหม ต้องตักน้ำก่อน อาจจะต้องพรวนดินปะ พรวนดินก่อนนะ พรวนดิน โจ๊ะ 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 ไม่น่าใช่ คลิกขวา โจ๊ะ อ่า โอเค มันต้อง มันต้องมีน้ำปะ เฮ้ย ทำไมน้ำมัน เนี่ย น้ำมันแบบ มัน มันเป็นหลุมหลุมบ่อๆนิดนึง ไม่แน่ใจว่ามันต้อง <laughs> วางน้ำเหมือน Minecraft หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมทำเป็น บ่อประมาณนี้กัน อ่า แล้วก็ จึ๊ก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  อุ้ย นี่มันชุ่มฉ่ำแล้วปะ แล้วบัวรดน้ำมาทำอะไร ผมว่าเอาบัวรดน้ำมารด อ๋อ มันเข้มนิดนึง เฮ้ย หรือจริงๆเกมนี้เขาใช้บัวรดน้ำกัน เขาไม่ใช้อันนี้ปะ เออ เราอาจจะเหลือน้ำไว้ตัก ชึบ นี่ เราก็จะได้ตักได้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปหาเมล็ดดู มีข้าวเต็มเลย อุ้ย เรามีถุงข้าวด้วย เดี๋ยวเราเอาไปปลูกเลย อ๋อ นี่ นี่คือสิ่งที่เราจะปลูกได้นะครับ มีข้าวที่เราปลูกไปแล้วกับมี เอ่อ ผักกาด เราลองปลูกผักกาดไหม โอเค แล้วมันมีอะไรอีกเยอะเลยอ่ะ น่าจะต้องอัปเกรดนะพวกนี้ ก็คือต้องปลูกทีละอย่างนั่นเอง โอเค เราก็ไล่ปลูกไปนะครับ นี่ อันนี้คือโตแล้วเหรอ เมื่อกี้เราเพิ่งวางไปเองนะ โตเป็นต้นอ่อนเลย <laughs> อ่า รดน้ำ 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 อุ้ย รดปุ๊บโตปั๊บเลยว่ะ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องมีกล่องแบบสำหรับเก็บของฟาร์มนะ เดี๋ยวมาตั้งตรงนี้ และนี่คือกล่องเก็บของฟาร์มนะ นี่ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราวางกล่องใกล้ๆกับไอ้โต๊ะคราฟเนี่ยมันจะแบบว่าสามารถใช้ของที่อยู่ในกล่องได้เลยนะแบบไม่ต้องใช้ hopper อะไรเลยเป็นบลูทูธนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยคือมันอยู่ในกล่องเนาะแต่ว่ามันไม่พอโอเคก็ระหว่างนี้ก็รอโตนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเราถังน้ำมาวางบนพื้นมันจะเป็น ก็เป็นน้ำปกติอะเนาะ ไหลได้กี่บล็อกเนี่ยหนึ่งห้าหกเจ็ดเจ็ดบล็อกนะครับผมโอ้น้ำท่วมได้เหมือนกันนี่โอ้เกมนี้ก็น้ำท่วมได้ เฮ้ยท็อตโดนไหมเนี่ย วัด ท็อตไม่โดนน้ำ Amazing อ่าแล้วก็เรามีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับหนังนะครับเดี๋ยวลอง คืออะไรวะเนี่ย เหมือนเอาหนังไว้ใส่ได้นะครับ ฮะ ไม่น่าใช่เผาปะมันมันดูไม่มีอะไรเผาเลยทำไมเสียงมันเหมือนเผาเลยอ๋อแปรรูปเหรอมันกลายเป็น leather โอเคโอเคออกก่อนหนังสัตว์กลายเป็นกลายเป็นหนังตอนนี้ผมอยากรู้ว่าไอ้ข้าวนี้มันเอาไปทำอะไรได้นะมันน่าจะทำอาหารได้ปะ ไอ้ที่เราบอกว่าทำอาหารอยู่นั่นนี่เหรอ Chef Stove โอ้โหใหญ่มากปังปัง ปั๊บ อืมนี่ข้าวเอามาเปลี่ยนเป็นแป้งแล้วก็แป้งไปทำเป็นดูทำหลายรอบจังแล้วก็แป้งไปทำขนมปังโอ้ดูเหนื่อยแท้นะเนี่ยอ่ะลองดูนะลองดู ปั๊บนี่ได้แป้งแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องมีไข่อ่ะเราผมลองทำดูนะคือไข่เรามีห้านะครับเอาสองปั๊บทำอาหารยามค่ำคืนครับทุกคน นี่ใช้น้ำ ปั๊บ นี่ได้แป้งมาแล้วน้ำเพราะว่าน้ำที่หายไปปึ๊บทำขนมปัง นี่มาแล้วขนมปังหนึ่งก้อนอู้กินปุ๊บเลือดกลับมาทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับข้าวโพดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณกินปุ๊บเพิ่มปั๊บแต่ไม่มี regen มันใช้เยอะอยู่นะเนี่ยแถมใช้ไข่น่าจะต้องเลี้ยงเลี้ยงไก่ด้วยนะเนี่ยโอ้ my god แล้วน้ำน้ำถังมันไม่ค่อยดีเลยอะถังได้ถังเดียวเองอะมันตักแล้วน้ำมันหายอะมันไม่ใช่แบบน้ำมันกลับมาเหมือน Minecraft อะโอ้ my god อ้าวเฮ้ยโตแล้วเฮ้ยแต่มันเร็วอยู่นะ โตเร็วอยู่แปลว่าแปลว่าเราน่าจะปลูกได้เยอะเลยนะครับเฮ้ยอัปเกรดได้อัปเกรดเลย จึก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 ปึ้งปึ้งปึ้งอ่าได้ปลูกเพิ่มโอ้โหแล้วของเยอะอยู่นะงั้นเดี๋ยวเรามาปลูกแครอทกับข้าวโพดกันบ้าง ไว้ทำอาหารล้วนๆนะไอ้พวกนี้อ่าอากาศยามเช้านี่มันสดชื่นจริงๆเลยตัวอะไรกันมันนะมา วันนี้สดใส เอ้ย อะไรวะอุ้ย อุ้ยพืชผักโตเดี๋ยวเพิ่งปลูกไปเมื่อประมาณห้านาทีที่แล้วโตไวมากโอเคเหมือนพืชเกมนี้จะแบบปลูกปุ๊บเก็บปั๊บอะไรงั้นอ่ะเอ้ยหรือว่าเรานอนอ๋ออาจจะเป็นเพราะเรานอนนะฮะมันเลยแบบโตเอาโตเอาอุ้ยแบบนี้ดีเลย ก็คือการันตีแบบตื่นมาได้เก็บผักผมยังไม่รู้นะว่าปลูกอะไรมันคุ้มสุดอะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับโอเคก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ Hytale อี พี สองนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเราก็จะหาอะไรทำใหม่ๆเพิ่มอีกนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย